สวัสดีครับ ผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
วันนี้
ะ
ค่ะ
ได้เดินทางมาเจอคุณป้าที่เคยเห็นหลวงปู่สวงนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรที่กระท่อม
อ๋อมาจากงานงานแต่งญาติแล้วก็ผ่านกระท่อมหลวงปู่เลยแวะมากราบขอพรค่ะ
สูง หลวงปู่สวง
ค่ะ
กระท่อมสูง
กระท่อมสูงโบราณค่ะ
เคยเห็นมาแต่ก่อนเล็กๆเคยเห็นกระท่อมนี้ไหมแต่ก่อน
เคยเห็นค่ะ กระท่อมเป็นไม้ค่ะ สูงค่ะ
สูงเป็นไม้สูง
ค่ะหลวงปู่ยังไม่ได้ใส่จีวรค่ะ
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ตอนมาตอนนั้น
ตอนนั้นประมาณสิบเอ็ดสิบสองค่ะ
อืมกำลังจะเป็นสาวพอดีเลยเนาะ
จ้ะ
กลัวหลวงปู่ไหมสมัยตอนนั้น
สมัยแต่ก่อนถ้าถ้ามาคนเดียวก็กลัวค่ะ แต่มากับพ่อพ่อมาส่งจดหมายแถวบ้านจบกบ้านตะแบงค่ะน้องจงลงพ่อก็เดินทางเท้าค่ะ
อ๋อ จ้ะ
มาส่งจดหมายก็เลยพามาหาญาติด้วยก็เลยได้มาเห็นหลวงปู่ตอนนั้นหลวงปู่กำลังนั่งทำแอกว่าว
ทำว่าวเนาะ
จ้ะ
แต่ก่อนหลวงปู่ทำว่าวแล้วก็ทำเอกด้วยบ่
ทำเอกเสียงที่เสียงกังวานมากนะจ้ะ
เพราะบ่
ได้ยินเสียงตืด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 อะไรแบบนี้เวลากลางคืนนะตอนนั้น
กลางคืน เป็น
อืม
จ้ะสมัยโน้นเนาะ
เสียง
อ๋อ
สมัยโบราณจ้ะ
ภาษาไทยเรียกว่าอะไรคะ ว่าวไหมหรือจุฬา
ว่าวเหมือนกัน
ว้าว
ว่าว
เอกจะเป็นเอกมันเป็น
ว้าวจ้ะ เอกเอกมันคือได้ยินเสียงไอ้ตืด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 แบบนี้นะตอนกลางคืน
ค่ะ
อ๋อ
จ้ะเขาเรียกเอกว้าว
เรียกเอกว่าวหลวงปู่ก็เคยทำเป็นเอกว่าวเหมือนกันเนาะ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
คุณป้าตอนนั้นก็มากลางวัน
กลางวันจ้ะเดินจ้ะได้ยินเสียง
ก็ได้ยินเสียงเลยเดิน กลางวันก็ได้ยินกลางคืนก็ได้ยิน
เพราะจ้ะเพราะว่าหลวงปู่จะแขวนเอกไว้หลายๆอันแล้วหลวงปู่จะแขวนรู้ว่าเสียงไหนกลางวานเสียงไหน คือหลายอันนะจ้ะ
อืม อืม
เสียงไหนกลางวานเสียงไหนเพราะหลวงปู่ก็จะเอาไอ้นั่น
แต่เพราะมาก
เพราะค่ะแต่ก่อน
อืม
หลวงปู่รู้จักทำ
แล้วหลวงปู่เคยให้อะไรไหมตอนนั้นตอน
หลวงปู่ตอนนั้นหลวงปู่เป่ากระหม่อมให้ค่ะ
หลวงปู่เคยเป่ากระหม่อมให้
จ้ะพ่อให้เป่ากระหม่อมให้เพราะว่าเดินทางเนาะแต่ก่อนก็ชาวบ้านก็ถือเนาะสมัยโบราณกลัวเป็นไข้เจ็บไข้ได้ป่วยกลัวตามทางมีผีมีสางอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ
นี่จ้ะผ่านไปหลวงปู่ก็เป่ากระหม่อมให้แต่ก่อน
เห็นว่าถ้าหลวงปู่เป่าให้หรือหลวงปู่
หลวงปู่ก็จับหัวบอกว่าเรียนเก่งๆนะ ตอนนั้นกำลังจะจบป .4 จากบ้านสำเภาลูนแล้วก็เข้าป .5 ที่โรงเรียนบ้านสะเดาค่ะ
ครับอันนี้ตอนเรียนเก่งไหมตอนนั้น ตอนหลังจาก
ตอนนั้นสอบได้ที่สองที่สามค่ะ
ตลอดเลย
ค่ะ
สอบได้ดีสอบ
เรียนเก่งจนได้รางวัลนะตอนเรียน
ได้รางวัลอีก
ได้รางวัลแต่ก่อนก็มีแต่สมุดดินสอเนาะจ้ะ
จ้ะ
อ๋อ
ถ้ารางวัลที่หนึ่งก็ได้สมุดปกแข็งสมัยแต่ก่อน
ค่ะ
แล้วร่างกายจะแข็งแรงจะไม่ไม่ค่อยมีเจ็บไข้ไม่ค่อยมี
ไม่มีโรคประจำตัวค่ะปัจจุบันจ้ะ
ไม่มีเลย ปัจจุบันไม่มีเลย
ไม่มีจ้ะ
เบาหวานความดันไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
อ๋อ ก็เลยเชื่อว่าหลวงปู่สวงท่านช่วยได้
คุ้มครองจะ
คุ้มครองตลอด
น่าจะคุ้มครองบารมีของท่านน่าจะจริงอย่างนี้นะจ๊ะ
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
คือที่สัมภาษณ์มาทุกคนที่หลวงปู่ไม่ว่าหลวงปู่จะเป่าให้หลวงปู่นั่นให้ส่วนมากคนจะไม่มีโรคนะ
อ๋อ
อันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือป้าอีกคนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ที่ไม่มีอะไรเลย
อายุหกสิบสี่ไม่มีโรคประจำตัว คือตรวจตรวจทุกสามเดือนหกเดือนค่ะ
ค่ะ
ใช่
ไม่มีโรคเลย
ไม่มีค่ะเบาหวานความดันอะไรไม่มี
โอ้ โอ้โหไม่น่าเชื่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
หน้าตาก็สดใสหกสิบสี่ปีก็ยัง
หกสิบสี่ค่ะ
ยังเยี่ยมแย้มแจ่มใสเลยเนี่ย
ค่ะ
อ๋อนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังศรัทธาหลวงปู่สวงมาก็ไปไหว้หลวงปู่ตลอด
ใช่ค่ะศรัทธาท่านมาตลอดค่ะ
อืม
บางครั้งไม่ได้มาทางนี้ก็ไปทำให้พัฒนาเวลาลูกชายมา
จ้ะ
อ๋อแล้วแต่ว่าจะไปทางไหนเนาะ
ก็ พาไปกราบจ้ะ
ค่ะ
แล้วโชคลาภหลวงปู่ให้บ้างไหมโชคลาภอย่างเช่นหวยเบอร์อย่างเงี้ย
อันนี้โชคลาภนะเขา
ลอตเตอรี่
คือป้าไม่ค่อยได้เล่นเนาะ
ไม่ค่อยได้เล่นเนาะ
จ้ะเพราะว่าขอแค่สุขภาพแข็งแรงพลานามัยสมบูรณ์ก็แค่นั้นพอที่ขอจากหลวงปู่
ค่ะ
เวลามากราบมาไหว้
แต่วันนี้เห็นรู้สึกว่าจะเห็นขอขอให้ FC ที่ชมอยู่น้ำกินนี้เลขอะไรนะเห็น
สี่หนึ่งหนึ่งค่ะ
สีแดงหนึ่งหนึ่งคือลวงปิงปองหรือว่า
ปิงปองค่ะ
ปิงปอง
ลูกสาวแซมซีได้สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
จ้ะน่าจะใกล้เคียงหรือเปล่าสี่หนึ่งกับสี่เจ็ดนี้จ้ะ
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
ใช่
แต่คุณพาได้สี่หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
โอ้เลขเหมือนกันตัวนี้
เลขเหมือนกันเลย
ใช่
เลขเหมือนกันเลย
จ้ะ
สี่หนึ่งหนึ่งกับสี่เจ็ดโอ้
ถ้าวิญญาณหลวงปู่อยู่ในภพนี้หรือภพไหนถ้าหลวงปู่อยู่ดูแลลูกหลานที่บูชาหรือศรัทธาของหลวงปู่จริงก็หลวงปู่ก็น่าจะให้ลูกหลานมีสุขภาพแข็งแรงต่อไปเนาะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วลูกหลานจะได้มาช่วยปรับปรุงทางศาลาที่หลวงปู่เคยพักอาศัยอยู่แต่ก่อนโน้นมา จะช่วยนิดๆน้อยๆเนาะเวลามาจากเวลา
จ้ะ
จัดงานจัดอะไรก็จะได้มาร่วมด้วยช่วยกันสร้างบุญบารมีเสริมต่อนะคะ
ด้วยกันเนาะ
ค่ะ
มาตอนนั้นกระท่อมไม่มีอะไรเลยเนาะตอนเก่า
หลังคานี่ไม่ใช่หลังคาเก่าที่ไหน
แล้ว
หลังหลังคาเก่าเป็นหลังคายาคาเนาะพ่อเนาะ
ยากคาเนาะ
ยาคาเลยบอกนะ
จ้าจ้ายาคาแต่ก่อน
โอ้มาตั้งแต่อายุตอนนี้อายุหกสิบ
สี่
หกสิบสี่อายุประมาณสิบสองสิบเอ็ดสิบสองนี่แหละค่ะเล็กๆ
หกสิบสี่ โอ้กี่ปีเลยนานมากนะ
นานจ้ะ
นานจน
จ้ะจนแต่กระท่อมคือมะนาวกะยาลองกระรังเนาะเนาะลองกำเนาะซาสวยเนาะกะยาลองลองกระร่องลองกระร่องไอ้ที่ต้นไม้ที่แข็งที่สุดนะดอม
โอ้ อันนี้ เป็นเป็นภาษาอะไรเนี่ยภาษาในฟิล์ม
ลำป้องลอง
จ้า
ต้นอะไรนะ
น้องไห้
ลำ
ต้นต้นกันตรวงนะต้นอะไรนะที่มันแข็งที่สุดเลยนะต้นนี้คือ
กันตรวง จะกล้อมวะ
เต้เต้
จะกรอง
กะลำป้องกะลำป้อง
ไม่ใช่
ภาษาไทยแล้วตา
ภาษาไทยก็
ต้นต้น
อันนี้นะ
ต้นต้นอะไรเนาะที่มันไม่ผุไม่พังง่ายนะมันเป็นอยู่ได้ร้อยปีถ้าใครได้ต้นนี้
พูดมันนะ
ก็ก้อบอกไม่ใช่เนาะ
สร้างบ้านแต่ก่อนเขาเรียกอะไรเนาะ
ต้นอะไรน้องเงินเนี่ยจำไม่ได้แล้ว แต่ต้นนี้แข็งแรง
ดอมดอมไอ้เนาะดอมกันตรวงดอมสะดิเต้
อืม
เพลกเขา
อ่า
จ้ะแบบแบบมันแจกโคเดิมนี่นะเกิดขึ้นในปกติถ้าต้นอื่นไอ้ปลวกจะกัดหมดแล้ว แต่ในต้นนี้นะคือยาก
ยากเนาะ
ค่ะยากคือ
อ๋อ
มันแข็งมันคือจะมีแก่นน่ะ
คุณป้าชื่ออะไรนะคุณป้าชื่ออะไรนะ
นางพะเยาแก่นมั่นค่ะ
คุณป้าพะพะเยาเนาะ
คุณป้าพะเยา
พะเยาแก่นมั่นค่ะ
พะเยา พะเยาแก่นมั่นนะครับ
แก่นมั่น
พี่ชายที่เป็นเจ้าหน้าที่วัฒนธรรมก็อาจารย์ประยูนแก่นมั่น ที่ติดกับป้าพะเยานะ
อ๋อ อ๋อป้าพะเยาจะเป็นพี่
เป็นพี่ แล้วในท่านเกษียณแล้ว
แสดงว่า หน้าที่การงานก็ดีหมด
ค่ะ
ฐานะก็สบายไม่ต้องอะไรก็ส
ก็ค่ะ ก็
อ๋อ
ป้าก็ไม่ค่อย อันนี้เท่าไรเนาะทำนาทางโน้นแล้วก็วิ่งมาทำที่ตับบ้านแต่
อืม
ลูกชายคนเล็กเขาก็มีรถหัวลากรถยี่สองล้อสองคันค่ะ
อ๋อลูกหลานก็เป็น
รถหัวลากค่ะ
ลูกของป้าก็เป็นครูบาอาจารย์หมดแล้ว
ไม่ไม่มีใครเป็นครูค่ะแต่เขามีกิจการ
เป็น
กิจการของตัว
พออยู่
อืม
เองค่ะ
ได้ค่ะ
แสดงว่าหลวงปู่ช่วยเยอะจริงๆเนาะ
ค่ะ
ช่วยลูกหลานเนาะ
ไม่เขาเข้ามา
นี่อันนี้แค่จากแค่หลวงปู่
เป่ากระหม่อม
เป่ากระหม่อมให้
ค่ะ
เป่ากระหม่อมคือเป่าหัวเนาะ
เป่าหัวค่ะ
เป่าหัวให้ อ๋อ
หลวงปู่ก็ทำขมุกขมุกขมุก
แล้วก็จับหัวด้วย
หลวงปู่
จ้ะ
เรียนเก่งๆนะอะไร
ทำยังไงนะ
จับ
อ๋อเป่าหัว
นี่นะ ก็พูดสักเมนน้องเรียน
จ้ะ
เรียนไปเก่งๆเด้อกันเจ้าอะไรแบบเนี้ยนะ
อ๋อ เรียนเก่งๆเด้อ
ฉลาดฉลาด
จ้ะเรียนเก่งๆ
ป้าพูดภาษาอังกฤษเป็นด้วย
ก็เรียนจบพอควรค่ะ เขียนออก เขียนชื่อภาษาอังกฤษอ่านออกพอไปได้ค่ะ ไปไปไหนไปไหนพอเห็นป้ายหมู่บ้านไปอะไรก็อ่านออก
เอา เชิญชวนเป็นภาษาให้เขามาเที่ยวที่กระท่อมนี่หน่อยนะจ้ะได้ไหม
อ่าอ๋อเรียนเชิญเรียนเชิญเป็นภาษาไทย
ขอนิดหนึ่งจ้ะ จ้ะเชิญ เป็นเป็นภาษาอังกฤษมาที่เที่ยวที่กระท่อม
ภาษาอังกฤษ โอ้ลืมหมดแล้ว
สูงเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรตามที่เป็นอ่ะ
ก็ กิฟกิฟกิฟอะไรนะกิฟคนฝูง
จากท่อมสูงอ่ะ อืมอีท
เอาเอาเอา
ภาษาไทยได้
กิฟกิฟเอาภาษาไทยดีกว่าเอาถ้าเช่นนั้นก็ขอเชิญชวน FC ทุกๆทท่านทุก ๆ มุมพื้นที่นะคะ ช่วยกันมาบริจาคหรือมาช่วยมีจิตศรัทธาช่วยบำรุงทนุสถานที่หลวงปู่ประดิษฐานอยู่ณปัจจุบันนี้เนาะ
จ้ะ
อย่าลืมแวะมากราบไหว้จะขอพรหลวงปู่
ไหว้ขอพร ซื้อธูปเทียนมาก็ได้นะ
ใช่จ้ะ
ซื้อธูปมาไหว้ไว้นะครับ
หรือหรือไม่มีธูปเทียนมีขันห้าขันแปดก็ได้ค่ะ ถ้าตั้งใจมาโดยตรงจะมีขันห้าขันแปดแล้วก็ธูปเทียนแล้วก็มีปัจจัยเล็ก
จ้ะ
ๆ น้อยๆเพื่อที่จะช่วยสร้างบำรุงสถานที่ประดิษฐานร่างหลวงปู่ตอนที่หลวงปู่ประดิษฐานอยู่
อืม ครับ
ตรงนี้ณตั้งแต่เดิมเนาะ
ตั้งเดิมเลยเนาะจ้ะ
ค่ะจากดั้งเดิมก่อนที่หลวงปู่จะไปทางนู้นหลวงปู่อยู่ที่นี่ก่อน
จ้ะ
จ้ะ แต่ก่อนเป็นป่าเป็นดงเป็นอันนี้มีต้นไม้เยอะมากแถวนี้เขา
ก็ ครับก็มาได้เนาะ
ค่ะน่าน่าจะมาได้แหละค่ะ
มาไหว้ขอพร ขอพรดูดูคุณป้าอายุหกสิบสี่
เพราะว่าใช่ หกสิบสี่เจอจ้ะเจอหลวงปู่ตั้งแต่อายุสิบเอ็ดสิบสองประมาณนั้นแหละจนอายุหกสิบสี่เรายังมาได้กราบหลวงปู่อีกทีหนึ่งจ้ะ
ยังแข็งแรงเลย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า
ใช่จ้ะ
หลวงปู่ให้พรเราก็อาจจะขอได้
จ้ะ น่าจะได้เลยค่ะ เพราะว่าหลวงปู่เป็นเกจิอาจารย์ที่คุ้มครองลูกหลานมันสมัยแต่ก่อนเนาะใคร เจ็บไข้ได้ป่วยก็มีแต่เป่าใช่ไหมล่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่มีหมอไม่มีแพทย์ไม่มียา ถ้ายาของหลวงปู่ก็มีแต่ยารากไม้ต้นไม้
จ้ะอ่าโอเค เลขโคเลขเมื่อกี้อะไรนะที่ป้าจะ
สี่หนึ่งหนึ่งของ
สี่หนึ่งหนึ่งจ้ะ
ของครูปองจ้ะลูกลูกลูกครูปอง
จ้ะ เจ็ดสี่เนาะลูก
แล้วก็
ลูกลูกสาวจ้ะ
สี่เจ็ด
จ้ะ
สี่เจ็ดจ้ะ
เซียมซี
จ้ะโอ จ้ะโอเคครับ ขอบคุณคุณป้ามากจ้ะ
ค่ะขอให้
ขอบคุณคุณ
สาธุสาธุ
หลวงปู่
ป้า
โชคดีค่ะ
จ้ะ
ขอให้หลวงปู่ให้ลูกหลานโชคดีเนาะ
จ้า
จ้ะ
สุขภาพแข็งแรงต่อไปจะได้มากราบไหว้หลวงปู่อีกทีหนึ่งจะได้ชวนเพื่อนๆมาด้วย ก็ตอนนั้นก็ยังมีบ้านบ้านดงป้าไปเล่าบอกก็เขายังมานะแต่ก่อน
จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
สาธุสาธุ
บ้าน
สาธุ
เอง
บ้านดงส
สาธ
รวยๆจ้า
าธุสาธุหลวงปู่
ุค่ะ
สา